อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกันกับเกม Minecraft ในเซิร์ฟ ในเซิร์ฟของ ไอ ดี แท้ เป็นเซิร์ฟที่ดังอยู่ในตอนนี้ ผมไม่รู้ชื่อเซิร์ฟหรอกคุณลงไปหาเอาเองแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยเอาให้ลิงก์ที่ข้างล่างทีหลังอ่ะเป็นลิงก์แค่ IP ของเซิร์ฟ โอเค เราจะมาเริ่มทัวร์กันดีกว่า ว่าตรงจุดแต่ละจุดมันเอาไว้ทำอะไรกันบ้าง อ่ะ บางคน อย่างนี้ อ่ะ คนเยอะใช่ไหมครับ อุ้ย กดผิด อุ้ย กดผิด อุ้ย เออ โอเค อ่ะ ถ้าเกิดคุณเห็นนะครับ เนี่ย ตอนเนี้ย นาฬิกานี่เอาไว้ทำอะไร อ่า คุณก็ดู นี่ คนเยอะไหม เยอะ ทำให้แหลกไหมโคตรแหลกเลย ก็ แล้วก็คลิกขวามัน ปุ๊บ อันนี้ผมคลิกพร้อมกันนะ อ่ะ นี่คนหายไปเลย ลื่นขึ้นเยอะ แต่เห็นแค่สัตว์เนี่ย โดดดิ้งดิ้งดึงดุยเนี่ย กับแอดมิน บินไปบินมา เนี่ย เนี่ย มองกันอยู่เลย โอเค ผมจะเล่นโดยมีคนเยอะๆนะครับ ปุ๊บ โอเค นี่ skin แต่ละคนก็แตกต่างกันไป ไอดีแท้ก็เงี้ยแหละครับ มี skin หลายแบบ บางคนก็เล่น skin โหดๆ บางคนก็เล่น skin สวยๆ บางคนก็เล่น skin อนิเมะ บางคนก็เล่น skin ที่แต่งเองอะไรพวกนี้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอา skin ที่เขาทำไว้แล้วก็เขาก็มาลงกันเนี่ยแหละ ส่วนผมก็คือผมเป็น skin คริโตใน Sword Art Online ผมใช้แค่ skin skin เดียวนี่แหละ ผมชอบที่สุดละ แล้วก็ สมุดนี้ถ้าเกิดคุณขาดใครที่อ่านอังกฤษออก กดเข้าไป เป็นเป็นเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นคำสั่งหรือว่าเป็นกฎของเซิร์ฟนี้อะไรพวกนี้นะครับ อ่า เนี่ย ตามที่เห็นอยู่หน้าหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็มีจุดบอกตรงนี้ให้อ่านด้วย แล้วก็ตรงส่วนสองส่วน อันนี้ก็เกี่ยวกับเพชรที่เราเอาไว้ทำอะไร กระดูกนี้เอาไว้สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงตามที่คุณต้องการ แต่ต้องเป็นชื่อสีเขียวเท่านั้นจะใช้ได้แต่นี้ แต่แปลว่าผมใช้ไม่ได้ไอเนี่ยต้องชื่อสีเขียวแบบเนี้ยจะขึ้นได้ใช้ได้ โอเค ต่อไปก็ไปที่ ผมจะเห็นเข็มทิศนี้ใช่ไหมครับ หมุนหมุนวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย กดคลิกขวาไปปุ๊บ จะเป็นการเลือกห้อง เป็นสมุดนี้ก็คือไอเนี่ย ไอตรงจุดเกิดของเราเนี่ยแหละ ไอตรงรูปสมุดนี้ก็เป็นจุดเล่น map ที่พี่เขาสร้าง ถ้าเกิดคนที่เคยเล่นเอ่อ map Herobrine Mansion อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะรู้จักกันดีว่า เป็นใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนสร้างอย่างนู้นอย่างนี้ อ่ะ ที่นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเข้า map ของ Herobrine Mansion หรือว่าเป็น map ภาคสองของ Herobrine Mansion อะไรพวกนี้ หรือว่าเป็นคนรู้จักอะไรพวกนี้ ที่เขาสร้างขึ้นมาเป็น map เนี่ย ที่ให้โดดเล่นกันที่มันโหดๆกันเนี่ย โอเค ผมจะพาไปดูอีกที่นึงนะครับ โอเค อันนี้เป็นส่วนของเพนบอล มีหลาย map เลย อุ้ย เนี่ยมีหลาย map เลย เนี่ย แบบ นี่หลายแบบเลยอุ้ย อันนี้วิ่งเข้าใกล้ไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเด้ง แล้วก็ดูนะครับอ่ะอันนี้คือห้องที่คนเขาอยู่มีสิบหกคนสามสิบสองคนยี่สิบ ยี่สิบแปดคนอะไรพวกเนี้ยตามที่เขาบอกกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอันนี้แอดมิน ไม่รู้แอดมินหรือเปล่าเห็นรอยตั้งนานละ ต่อไปก็ไปอีกที่หนึ่ง อันนี้เป็นจุด ตี พี วี พี เป็นไม่ใช่ พี วี พี ดิมันต้องเรียกว่า แบบ survival แบบหาของแล้วก็ถึงเวลาที่กำหนดแล้วจะวิ่งมาตีกันหรือที่มันน่าจะกำหนดห้าแค่สิบห้านาทีหาของให้ได้แล้วก็มาตุยตีกันตุยกันอะไรพวกเนี้ย คนโหดก็เล่นกันเยอะอันนี้สำหรับพวกที่คนเก่งทางด้านการหาของและไปการและเป็นออกรบอะไรพวกนี้ครับ บางคนก็เจอกับฝรั่งไม่ดีเอ้ยไปแบ่งของอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้อันนี้ผมไปโดดเล่นนะไม่ไม่ต้องสนใจ ดิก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 โอเคแล้วก็อีกอันนึง เราพาไปดูกัน อืมอ่ะอันนี้อันหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยเล่นสักที ผมเพิ่งมาเปิดเล่นเนี่ย เมื่อผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะนี่มันคือแมปเกี่ยวกับอะไรผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ยผมเล่นแต่ไอไอสองอันนั้นกับไอ ที เอ็น ที รัน ที เอ็น ที โอเคแล้วก็ ผู้อันเนี้ยรูปผู้นี้ผมก็เคยเล่นเหมือนกันนั่นแหละผมก็อยากลองเหมือนกันอะแต่มันเข้าไม่ได้มันห้องมันเต็มบ่อย ห้องมันเต็มบ่อยก็เลยนั่นนะครับ โอเคอันนี้อย่าสนอันนี้อย่าสนใจนะครับนะผมคุยกับไอ้นี่เฉยๆไม่มีอะไรบ้างหรอก อันนี้ผมจะลองเข้าไปเล่นดูผมไม่เคยเล่นเลย อ่าเนี่ยจำนวนเนี่ยมันจะมีบอกข้างล่างนี้ด้วยว่าอ่าตอนนี้มีสิบคนที่เขาเล่นเต็มที่เต็มสิบสองคนตอนนี้เต็มละเดี๋ยวเขาจะเริ่มเกมกันละ ก็เริ่มมาก็ให้วิ่งได้อาหารไม่ไว้หมดวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ก็ได้ตอนที่ กำลังรอคนเข้าตอนนี้ผมเป็นหวัดนะครับเสียงอาจจะเพี้ยน โอเค รอสิบวิอ่ะอันนี้สี่สามสองหนึ่งในการเข้าเล่นแล้วไปเลย เริ่มเล่นละอันนี้มันเกี่ยวกับอะไรวะ มันยิง อาร์ พี จี เลยอ่ะ อ๋อ เออเออเจ๋งดีเจ๋งดีเหมือนเหมือนยิงปืนอะ ปิ้ว จุ๊บปิ้วปิ้วเย็ดเคดีไงสิอุ้ยเจ้าอ้วก โอ้ยโหดอ่ะเล่นต่อเล่นต่อมันมัน จุ๊บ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  โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับจุ๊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 บเออ โอ้โหเล่นโหดว่ะอ่าผมจะผมจะสอนวิธีการออกจากเขาเวลาคนเขาเล่นเสร็จนะครับเขียนทับโอ้ยไม่ทัน เดี๋ยวเขียนไปผมจะเขียนให้เลยคนหยุดเอาเองแล้วกันนะครับ โอเคเขียนตามที่ผมเขียนไปละ อ่ะอ่ะผมจะเขียนไว้ข้างล่างแล้วคุณไปซูมดูกันเอาเองนะครับ นี่เป็นการเขียนทับของอันนี้ L O B B Y กลับไปที่ล็อบบี้ เนี่ยกลับที่ล็อบบี้จะเป็นแบบนี้ นี่ ไอ้ล็อบบี้ นี่มันมีให้กระโดดตรงนี้ด้วยเหรอ เออเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าเข้ามาลง โอเค อ่ะ ต่อไปผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง อันนี้คือ ที เอ็น ที Run ผมชอบเล่นมากเลย มันมีหลายแบบ อย่างเช่น ยึด ยึด เอ่อ ยึดพื้นที่ โดยการใช้อาวุธอย่างงู้นอย่างนี้ อะไรพวกนี้ ไอเพชรนี่ผมไม่รู้จักนะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ผมยังไม่รู้เลย ไอเพชรกับ emerald เนี่ย โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอหาห้องห้องหนึ่ง เนี่ย แต่ละห้องก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ มันแล้วบางคนอ่ะ บางที่ก็เป็นแบบลั่นวิ่งหนีอะไรพวกนี้ บางคนบางอันก็ยิงธนูใส่ ที เอ็น ที ให้ผู้เล่นตกลงไปอย่างเงี้ยก็มี บางอันก็วิ่งหนีวิ่งวิ่งระเบิดอะไรเงี้ย โอเค งั้น ผมจะจบคลิปตรงนี้แล้วแหละครับ อ่ะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายโปรด subscribe หรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆ นานาก็แล้วแต่คุณนะครับ ถ้าเกิดผมทำอะไรผิดก็คอมเมนต์ลงมาเลย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย